สามเณรอาศัยความคะนองนุ่งผ้าอย่างคฤหัสถ์แล้วมีจิตยินดีในเพศคฤหัสถ์นั้นและทอดธุระในผ้ากาสาวะด้วยแล้วกลับมานุ่งผ้ากาสาวพัสทำตัวเป็นสามเณรเหมือนเดิม เพราะไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าการกระทำอย่างนั้นเป็นเหตุให้ขาดจากความเป็นสามเณร อย่างนี้จะจัดเป็นเถยยสังวาสหรือไม่ครับ นี่อาจารย์ศรีลานันท์
ขอการนะครับในวิมติวิโนทนีฎีกาอธิบายเรื่องยอมรับว่าหล่อยอมรับว่างามในอินีความเป็นคฤหัสถ์เนี่ยหมายถึงยอมรับสภาพความเป็นคฤหัสถ์เลยนะครับ คือแกยอมรับว่าการทำอย่างนั้นของแกเนี่ยการแต่งชุดคฤหัสถ์หรือการอะไรพวกนี้เป็นการสึกของแก
อืม
เพราะว่าสามเณรเนี่ยไม่มีการมาลาสิกขาเหมือนกับภิกษุนะครับการทำอย่างนั้นแหละการสละผ้ากาสยะอย่างไม่มีเยื่อใยแล้วยอมรับเพศคฤหัสถ์เป็นการสึกของสามเณร
อ๋อ ครับ ครับ
เนี่ยถ้าทำอย่างนี้ถือว่าเป็นการสึกไปแล้ว เมื่อกลับมานุ่งห่มผ้ากาสาวะใหม่เนี่ยถึงจะเป็นการละเพศ
อ๋อ
ถึงจะสังวาส
อืม
ในคราวนี้เนี่ยผมกลัวจะเข้าใจผิดเรื่องอะไรยอมรับว่างามตามอรรถกถานะครับท่านจะใช้ว่าโสภตีติสัมมติจิตวาอะไรอย่างเงี้ยนะยอมรับว่าหล่อยอมรับว่างาม
ครับครับครับใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อ
มันไม่ใช่แค่มาแต่งตัวดูว่าเอ้าเราหล่อหรือเปล่าว่าใส่ชุดโยมไม่ใช่แค่นั้น มันต้องคิดว่าเนี่ยเป็นการสึกของตัวเอง
อ๋อต้องอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยนะครับ ก็เลยว่ามันไม่ใช่เป็นง่ายขนาดนั้นหรอก
อืม
ไม่ใช่ว่าแค่ใส่ชุดโยมแล้วก็จะยินดีว่าหล่อก็จะเป็น
อ๋อไม่ใช่ยินดีว่าหล่อเฉยๆเนาะ
อะไรอย่างนั้น ครับหลักฐานในวิมุตติวิโนทนีฎีกาเขาจะใช้คำว่าทิฏฐิภาวังสัมปติชิตวาอย่างเงี้ยนะครับยอมรับความเป็นคฤหัสถ์เป็นการสึกของสามเณร
เนาะ อ๋อ
ภิกษุณีกับสามเณรสึกเหมือนกันคือไม่ต้องมีการสละสิกขาใช้วิธีการแบบนี้นะครับ
ครับ เพราะวันนั้นได้ฟังว่านะเถยยสังวาสนะก็เลยได้ยินเขาว่าต้องหลอกพระหลอกเณร แต่แกไม่คิดจะกลับมาหลอกครูบาอาจารย์อีกนะแกทำไปเพราะความไม่รู้นะ แกก็เลยกลับมาทำตัวเป็นสามเณรเหมือนเดิมครับ
ครับ
เพราะวันนั้นเขาพูดถึงว่าหลอกหลอกนะอันนี้เขาบอกไม่ได้หลอกครับ
ถ้าสามเณรหลอกภิกษุว่าตัวเองเป็นพระนี่เป็นสังวาสเถนกะใช่ไหมครับ
ครับ
ขโมยสังวาสแต่ถ้าเกิดกรณีอย่างเงี้ยถือว่าเขาสึกไปแล้วนะ เขากลายเป็นโยมไปแล้วแต่ว่าถ้าเขาไม่มีเจตนาเขาเข้าใจผิดว่าเขายังเป็นเณรอยู่
อืม ใช่ ใช่ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้มันไม่เป็นเถยสังวาสนะอาจารย์
ไม่เป็นนะ
เพราะเขาเข้าใจผิดว่าเขายังเป็นเณรอยู่คือเขาจิตบริสุทธิ์อยู่แต่เมื่อใดก็ตามเขารู้ว่าทำอย่างนี้เรียกว่าเถยสังวาสนะ
ครับ
เขาถึงต้องควรจะต้องแจ้งพระแล้วก็สึกออกไปอะไรก็ว่าไปนะครับ
ขอโอกาสครับเหมือนอาจารย์มหาสมบูรณ์ท่านเน้นไปที่จิตตุบาทแรกอะครับที่ห่ม
อืม
ที่นุ่งห่มผ้าจีวรตั้งใจที่จะหลอกครับ
อืม ครับ